โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง mungkron เทเดอร์ไฮไลท์กันนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสามจุดศูนย์ นะนะ หนึ่งจุดสิบสาม เอาง่ายอะ ขุดไม้ไอ้ทุยขุดไม้ <laughs> ขุดไม้ โอเค แล้วก็มา วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันนะ อย่างแรกเลยขุดดินก่อน เฮ้ย เร็วๆ เฮ้ย โต๊ะครับ ไม่ต้องแล้ว ไม่ใช่ ไม่ ไม่ได้จะเอาอันนี้ เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ ใช่ไหม เนี่ยผมอยาก ให้มัน คราฟรัวๆแต่มันทำไม่ได้ เร็วๆเร็วๆอย่างนี้ก็แล้วแหละ แล้วก็ สี่แปดเอามา เอาไปรวมกันเลย ห้าสาม แล้วก็นี่ โอ้โห มันมืดแล้วเนี่ย สาม สี่ สี่บล็อกพอ เร็วๆ เดี๋ยวผมตั้งเป็นไอ้นี่อยู่ปะเนี่ย โอเค normal ปกติ กลางปานกลาง เฮ้ย มืดแล้ว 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 ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีนั่นนะ เขาเรียกว่าอะไร เร็ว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 เดี๋ยวซอมบี้มา บ้านครบปะเนี่ย อ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ เฮ้ย ลืมซ่อมตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค แล้วก็อู้เจ็บ โอเค หมดแล้ว ไม้ เหลืออันนึงพอ เหลือไปทำอะไรไม่รู้ อ๋อ เออ ใช่ ทำฐานได้ เหลือไม้หน้าเนี้ย สิบเจ็ด หก ห้า สี่ สาม โอเค แล้วก็ ทำ ไม่ใช่เด็ก นี่ ทุกคนครับ สามารถ ทำถาดเองได้นะ โดยการเอาไม้ ไม้ ไม้แบบยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไรอะ่ะ ไม้เพิ่งตัดอะ่ะ แล้วก็มาตรงนี้ เออ เราจะเป็นถ่าน ยังไม่มีซอมบี้นะตอนนี้ ใช่ปะ ยังไม่มีตัวอะไรเลย มันเกิดปะเนี่ย เฮ้ย ตกใจ สวัสดีวัว ขอให้นายอยู่รอด เอาเฮ้ย แล้วก็คาประตูดีกว่า ประตูคาไม่ได้หรอ หนึ่ง สอง ประตูมันก็คาบได้ เออ แล้วมันไม่คาบให้ โอ๊ย วางผิด ประตูอีพิก อ่ะ สารเหรอ เอ้ย เสียงอะไร อ๋อ เสียงวัว ตกใจ บักหำ ชาโคนะครับ แล้วก็มาติด แล้วมันก็ไม่คาบให้เนาะ เออ เนี่ย โป๊ะ เออ กว่าจะได้ ไปติดหน้าบ้านก่อน แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่ถ่านชาโคไป โอเค สวัสดีวะ มีซอมบี้ไหมเนี่ย ไม่เห็นมีสักตัวเลย เรา เราจะเก็บเลี้ยงไว้นะ โอเค เดี๋ยวขุดทรายก่อน ขุดทรายขุดทรายนะจ๊ะ โอ้โห มาเซ่ ไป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  เผาทรายเผาทรายครับผม ให้มันเป็นกระจก ไหนซอมบี้ไม่เห็นมีสักตัวเลย monster ก็ไม่เห็นมีเลย มีแต่วัวเนี่ยโหลเวิลด์ อุ้ยเฮ้ยสวัสดีครับน้องเปอร์ น้องเปอร์ครับสวัสดีครับ น้องเปอร์ครับสวัสดีครับ โอ้โหวิ่งกลับบ้านกันแล้วจ้า ฮัลโหลเวิลด์ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย ไม่ได้วาง โอ้ เสียหายแล้วเนี่ยสวัสดีน้องเปอร์ น้องเปอร์นั่นน่ะ น้องเปอร์ น้องเปอร์สวัสดี มาดิ ว้าว เฮ้ย แตก อะไรอะ gunpowder เหรอ อุ้ยปิดประตูอัดหน้าตัวเอง งงเลย โบ๊ะ แล้วก็ตรงนี้ ฮัลโหลเวิล น้องเปอร์สวัสดีน้องเปอร์ด้วยนะคะสวัสดีน้องเปอร์ด้วยนะ แล้วก็สร้างท็อตมา เพราะผมจะไป ใครใครใครเอาเฮ้ย ให้ไปปักธงปักตักทุยปักท็อตที่อื่นนะฮะให้มันรู้ว่า นี่บ้านผม นะฮะ น้องเปอร์มีป่ะเนี่ยน้องเปอร์มีอีกตัวป่ะ ไม่มี monster เลยแถวนี้ หวัดดีหวัดดีวัวน่ะมันจะบุวัววัวน่ะฮัลโหล ฮัลโหลเวิล หิวก็หิวน่ะ ไม่อยากฆ่าวัวครับแล้วผมจะเอาไปเลี้ยงตอน ต่อไป ตอนหน้าไง หาอะไรกินก่อนได้ไหม เฮ้ยหิวจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยมีอะไรกินปะ เฮ้ยสวัสดีซอมบี้ โอ้ยเฮ้ย skeleton เฮ้ย skele skele น้อง skele ครับอย่าทำหนูเลยครับ ว้า skele skele มันไล่ผม มาเด็ก อยากเจอดาบพิฆาตนะ ไอ้ทุยไม่ใช่ดาบพิฆาตดิขวานพิฆาต โอ้ อุ้ย ตายเป็นไรไหมเนี่ย เออยิงยิงมันเลยยิงมันเลยไอ้ skele เออแตก มีเนื้อซอมบี้เปล่าอุ้ยไม่มีไม่มีไม่มีตายแล้ว น้องหวัดดีหวัดดีหวัดดี ตก อยู่ไหน มาดิ อยู่ไหนซะ อยู่ไหนอยู่ไหนมาดิ อ้าวหาย โหลโวอ้าวหายอุ้ยโอ้ตกใจ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีดีสเกล น้องสเกลนะครับไปแล้วนะครับ <laughs> อยากฆ่าวัวแต่ไม่เอาดีกว่า มีหนึ่งวัวมีหนึ่ง มาเด็ก วัวมีหนึ่งสอง สองตัวสาม สี่งั้นฆ่าตัวหนึ่งได้ปะ ว้าว มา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  มาว้าวว้าวมาดิปิดประตู ปิดประตูว้าวปิดปิดอุ้ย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 เกือบตายเกือบตายขอน้องเนื้อน้องวัวหน่อยไม่ไหวแล้ว โอ้ยขอเลยนะ ขอโทษด้วยอ้าวไม่มี โอเค เฮ้ยซอมบี้มาอีกตัวหนึ่งอีกไหน มาดิอุ้ยพวกโอ้ยเอาพวกมาตบหัวแล้ววะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วอุ้ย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 ด้า เผาก่อนเผาก่อน อยู่ไหน อยู่ไหนน่ะ เห็นมีเลย เออเดี๋ยวเรา โอ้ยนอก น่ะหายเนื้อ อ๋อนี่ โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย see you again tomorrow.